สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวสุวิรยา ตุลยฤทธิกุล อยู่ห้องเรียนพิเศษ SMTE ค่ะ ได้สอวนเคมีค่ายหนึ่งค่ะ คติประจำใจก็คือ เกิดมาครั้งหนึ่งใช้ชีวิตให้คุ้มค่ะ เพราะว่าโอกาสไม่ได้มาบ่อยๆค่ะ อย่างแรกก็คือต้องมี passion ก่อนค่ะ แล้วก็ตั้งใจเรียนในห้องค่ะ ซึ่งโรงเรียนนะคะได้มีการจัดติวสอวนให้ค่ะ แล้วก็ฝึกทำโจทย์ค่ะ ส่วนเรื่องการทดลองนะคะ โรงเรียนก็มีอุปกรณ์พร้อมค่ะ แล้วก็มีวิชาเทคนิคปฏิบัติการทำให้เวลาได้เข้าค่ายก็คือใช้เครื่องมือคล่องค่ะ ห้องเรียนพิเศษนะคะก็คือเรียนเข้มค่ะ แล้วก็ได้ทำแลบมหาลัยค่ะ ได้ทำวิจัยทำให้มีพื้นฐานในการไปต่อระดับมหาลัยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญคุณครูใจดีมากๆค่ะ ก็เชิญชวนน้องๆนะคะ ให้มาเป็นครอบครัว SMTE อุดมดรุณีกันเยอะๆนะคะ
않겠다고 또 하나를 앞지르면 곧 너의 뒤를 따라잡겠지.